สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมา บอกทริคการทำความสะอาดเครื่องซักผ้าฝาบนนะคะ ที่สองที่เป็นสองถังนะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะก็คือจะมีถังปั่นแล้วก็อันนี้ถังอบแห้งใช่ไหมคะทีนี้วิธีทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะอ่ะถ้าบ้านใครเป็นรุ่นนี้นะคะของ Haier นะคะ Haier เนี่ยเขาจะมีถังปั่นถูกไหมคะอันนี้แม่ไม่ได้ทำความสะอาดมาเดือนแล้วปกติก็จะทำทุกอาทิตย์นะคะอันดับแรกเลยก็คืออันนี้ใช่ไหมคะอ่ะตรงนี้เนี่ยเขาจะมีคำว่าพูอ่ะ เดี๋ยวนะเวลาแกะเนี่ยปกติเราจะแกะแต่ตัวนี้ใช่ไหมคะโอ้ดูดิอ่าแต่ทีเนี้ยแม่จะให้แกะทั้งหมดเลย เนี่ยค่ะดึงออกมาเลยค่ะกดแล้วก็ดึงเนี่ยทุกคนดูคราบดูคราบโอ้โหนี่เราอยู่กับอะไรเนี่ย ดูนะคะอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราเตรียมทำความสะอาดเครื่องกันนะคะอย่าลืมถอดปลั๊กก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมถอดปลั๊กก่อนนะอันนี้แม่ถอดปลั๊กแล้วนะคะอ่ะวิธีเปิดตัวนี้นะคะเห็นไหมคะวงกลมเนี่ยเขาจะมีตรงนี้อยู่ ทุกคนงัดขึ้นค่ะ งัดขึ้นนะคะโอเคเห็นไหมคะก็จะมีน็อตทุกคนก็หมุนเลย ทุกคนก็หมุนเลยค่ะ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ อ่า อ่าพอหมุนจนน็อตคลายนะคะไม่ดึงออกนะคะเดี๋ยว อ่าเราใช้วิธีพอเราหมุนเสร็จปุ๊บนะคะอ่าเรามีตัวนี้ใช่ไหมหมุนออกเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยอ่าเราก็ใช้วิธีเปิดน้ำให้น้ำดันเขาขึ้นมาเพราะเราไม่สามารถยกหรืองัดเขาขึ้นมาได้นะคะต้องใช้น้ำนะคะ อ่าเราก็ดูว่าเขาคลายไหมเพราะถ้าเขายังไม่คลายเราก็หมุนนะคะเพราะว่าถ้าเขาน็อตเขาคลายจากข้างล่างเนี่ยเขาจะยกตัวเขาขึ้นมาเองค่ะอ่าเห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมคะเดี๋ยวเรามาดูสไลด์กันค่ะว่าข้างล่างจะขนาดไหนนะข้างบนขนาดนี้ข้างล่างจะขนาดไหนนะคะทุกคนอ่าดูนะคะเนี่ยค่ะ โอเคนะคะ เออเนี่ยค่ะเนี่ยคือคราบที่เราที่อยู่กับเครื่องซักผ้าเราเวลาที่เราซักแล้วเราคิดว่ามันไหลไปกับน้ำมันไม่ไหลนะเนี่ย เนี่ยค่ะอันนี้เดือนหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวไปทำความสะอาดกันค่ะใช้สกอตไบรท์ถูหรือแปรงสีฟันที่เราไม่ใช้แล้วนะคะถูออกนะคะหรือใครที่มีเครื่องแรงดันน้ำนะคะแรงๆฉีดเลยค่ะนะอ่ะเดี๋ยวแม่ขอตัวไปล้างก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะ เมื่อล้างออกมาแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหมแต่ทุกคนคิดว่ามันเสร็จหรือยังมันสะอาดหรือยังยังนะคะเดี๋ยวมีอีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นขั้นตอนนี้นะคะของใครที่มีตัวนี้นะคะตัวนี้อย่าลืมแกะออกด้วยนะคะแกะออกล้างนะไม่ใช่ฉีดฉีดข้างในสะอาดดูแล้วเหมือนสะอาดยังนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาแกะนะคะแกะตัวนี้ อ่ะ อันนี้ก็คืองัดใช้ครีมใช้อันนี้งัดนะคะใช้อันนี้งัดออกนะงัดแหย่ลงไปประมาณช่วงนี้นะคะใช้ช่วงนี้งัดงัดออกเลยทั้งสี่มุมนะคะดูเดี๋ยวไปทำความสะอาดกันอีกรอบค่ะ ตรงนี้นะคะเมื่อเราใช้แปรงสกอตไบรท์ขัดแล้วใช้น้ำฉีดนะคะใช้น้ำฉีดก็มีปล่อยน้ำทิ้งนะคะใช้ฉีดฉีดแล้วก็ต้องรูนี้นะคะ รูนี้ไม่เป็นไรค่ะตรงนี้เหมือนกันตรงรูนี้นะคะ หลังจากที่ตัวนี้นะคะนะคะ มันใช้เป็นที่หมดเลย ก็ตามชอบที่เราเก็บไม่หมดนะคะเราใช้เป็นคัตเติ้ลบัดนะคะถูใช้คัตเติ้ลบัดถู ได้ไหม ไหล ได้เราก็จะได้เครื่องประมาณนี้นะคะทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการใส่ละนะคะตอนถอดก็อย่าลืมถ่ายวิดีโอเอาไว้ด้วยนะคะว่าถอดยังไงจะได้เอาใส่ได้ถูกนะคะ อันดับแรกเลยจ้ะก็คือตัวนี้แหละเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยประกอบเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะต่างจากรอบแรกเลยใช่ไหมคะเมื่อกี้ตอนถอดออกมาก็มีแต่ขี้โคลนนะคะ ต้องใส่ให้ตรงรูค่ะ พอเขาเข้าไปน็อตเขาก็จะโผล่ขึ้นมา น็อตเขาโผล่ขึ้นมาแล้วก็จะใช้ไขควงนะคะหมุนกลับเข้าไปค่ะ เครื่องนี้แม่ใช้มาเป็นสิบปีแล้วนะคะ ก็ยังใช้ ก็คือยังคงสภาพได้แบบนี้ไม่ต้องเรียกช่างเลย เราคอยดูแลเขาเองนะคะ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ฝาครอบครอบไปนะคะเขาก็จะมีมุมให้อยู่นะคะเนี่ยค่ะครอบใส่ เวลาที่เปิดน้ำอ่ะเราใส่ตรงนี้เดี๋ยวเปิดน้ำให้ดูนะคะว่าถ้าเราหมุนแน่นแล้วเวลาเปิดน้ำตรงตรงวงกลมนี้จะไม่ลอยขึ้นมานะคะแต่ถ้าเขายังลอยขึ้นมาแปลว่าเราหมุนน็อตไม่แน่นต้องเข้าไปหมุนใหม่นะคะต้องเปิดหมุนใหม่นะ เดี๋ยวมาเมื่อกี้ถอดเมื่อกี้ถอดตัวนี้ออกมานะคะก็คืออย่างที่บอกว่าใช้ได้ คุ้มค่ามากๆเครื่องนี้เป็นสิบปีแล้วค่ะไอ้รอยตรงนี้ก็คือเป็นรอยรอยรอยสนิมมั่งรอยอะไรมั่งนะคะอันนี้ที่รอยที่ไม่ออกแล้วนะคะ อ่าใส่ตรงนี้หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปใส่เครื่องกัน ก็ใส่ด้านล่างก่อนนะคะ ใส่ด้านล่างเสร็จปุ๊บกดก่อนค่ะแล้วก็ ถ้าแรงถ้าแรงถ้าแรงไม่มีแม่จะใช้ตัวนี้นะคะ ดูว่าเขาลงล็อกไหม อ่าก็กด กดเข้าไปให้เรียบนะคะ กดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวมาเทสน้ำกันว่าถ้าเราเปิดแล้ว ต้องต้องไม่ให้ตัวนี้ตรงกลางค่ะตัวปัดมันลอยขึ้นมาถ้าเขาลอยขึ้นมาแปลว่าเราหมุนน็อตไม่แน่นเราก็มาเทสกันเลยนะคะ เวลาซักเราจะสังเกตน้ำอะค่ะถ้าซักเรารู้สึกว่าน้ำมันเริ่มขุ่นก็ต้องเอาถังออกมาแล้วแต่ทีนี้คือที่จริงแล้วอะเราล้างอาทิตย์ละครั้งเลยกำลังดีนะคะ อืมจะได้ข้าม เดี๋ยวดูนะคะว่าเขาลอยขึ้นมาไหมถ้าเขาลอยขึ้นมาแปลว่าเราหมุนไม่แน่น อ่าดูก่อนนะคะ อ่าเขาไม่ลอยขึ้นมานะคะเพราะว่าถ้าถ้าถ้าเปิดน้ำประมาณนี้แล้วฝาตัวหมุนตรงกลางลอยขึ้นมาเราจะต้องงัดแล้วหมุนใหม่แต่นี่เขาไม่เขาไม่ลอยขึ้นมาเขาลอย เห็นไหมคะน้ำใสแจ๋วเลย โอเคค่ะสำหรับสำหรับทริปนี้เป็นไงกันบ้างคะถ้าเป็นประโยชน์กับใครก็อย่าลืมกดติดตามแม่เอาไว้เผื่อมีทิปดีๆสำหรับงานบ้านสำหรับแม่บ้านเนาะมาแชร์กันอีกนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะเอาไว้คลิปหน้าเจอกันค่ะมาดูว่าแม่จะมีทิปอะไรมาให้กับแม่บ้านบ้างนะคะเดี๋ยวคราวหน้าจะเป็นวิธีทำให้เสื้อ ที่เป็นสีเหลืองเหลืองเสื้อขาวอะค่ะที่มีคราบเหลืองแล้วมันไม่ค่อยออกดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวมาลองทำกันว่าจะทำเสื้อเก่าให้ใหม่เนี่ยทำยังไงฝากกดติดตามแม่ไว้ด้วยนะคะ